สิ่งหนึ่งที่คนส่วนใหญ่อยากจะรู้นะนั่นคืออนาคตของตัวเองโดยอนนี้เนี่ยผู้คนจึงมักจะไปหาหมอดูเพราเชัว,ว่าหมอดูเนี่ยสามารถจะทำนายทายทักอนาคตของตัวเองได้นอกจากหมอดูแล้วเนี่ย คนอีกกลุ่มหนึ่งนะที่คนมักนิยมไปหาเพื่อให้ทำนายทายทักเกี่ยวกอนาคตนะีคือใครนะคือพระนะพระโดยเพราะยิ่งบวชนานเป็นนะหลวงพ่อหลวงปู่หลวงตานี่คนก็ยิ่งไปหานะ เพราะเชื่อว่าท่านอย่างรู้อนาคตนะสามารถที่จะทำนายอนาคตได้ยิ่งเป็นพระกรรมฐา,านดยแล้วนี่โอ้คนก็ยิ่งเชื่อว่าเนี่ยจะอย่างรู้อนาคตนะของใครต่อใครได้ สมัยที่หลวงพ่อชายมีชีวิตยอยู่เนี่ยโอ้มีโยมนี่ชอมาให้หลวงพ่อนะทำนายทายทักอนาคตดูดวงบ้างนะนั่งทางไหนบ้างแต่หลวงพ่อเนี่ยเขปฏิเสธนะจนกระทั่งมีโยมมันหนึ่งเนี่ยนะเป็นโยมที่เรียกว่าอุปธรรมวัดมานาน แล้วก็ชอบถวายทานนะให้กับวัดอยู่เนืองเนืองโยมนี้แกก็คอยรบเร้านะหลวงพ่อให้ช่วยนะทำนายนาคตให้หลวงพ่อนั้นก็ปฏิเสธแต่ว่าโยางนี้แกก็ไม่ลดละน,นะแกก็เท่ากนะับวิงวอนร,ร้องขอ,อยนั่นแหละ ตรงทังวันหนึ่งเนี่ยดูเหมือนหลวงพ่อนี่จะใจอ่อนนะทนลบเราไม่ได้ก็เลยบอกเอามือมาซิจะให้หลวงพ่อดูลายมือสักหน่อยว่าดีใจเลยนะเพราะว่าหลวงพ่อไม่เคยทําอย่างนี้กับใครนะไม่เคยดูลายมือให้ใครเลยอันนี้เป็นคนแรกเลยนะดีใจมากตื่นเต้น ยื่นมือให้หลวงพ่อเนี่ยนะดูลายมือหลวงพ่อท่านก็ดูอย่างตั้งใจนะเอานี้นี้ลูกไล่ไปตามเส้นลายมือบนฝ่ามือของโยมคนนั้นนะ่ะท่านดูไปท่านก็บอกโอ้น่าสนใจนะโอ้แปลกดีนะโยมนั่นก็ยิ่งนอยากรู้เข้าไปใหญ่ พอท่านดูเสร็จนะท่านก็ปล่อยมือโยงคนนั้นแล้วก็บอกว่าเนี่ยหลวงพ่อรู้อนาคตของโยมแล้วล่ะนะโอ้โยมนั้นดีใจไ่เป็นยังไงเลยครับหลวงพ่ออน,นาคตของโยมนี่น่าสนใจมากครับครับครับแล้วยังไงครับนะเขาบอกเนี่ย หลวงพ่อดูเนี่ยอนาคตใครไม่เคยผิดไม่เคยพลาดเลยครับครับทราบแล้วครับแตาว่ามันเป็นยังไงแล้วครับหลวงพ่อหลวงพ่อก็เลยตอบว่าเนี่ยอนาคตของโยมนี่ยเหรอมันไม่แน่นอนนะสิจบนะจริงไหมก็เชื่อว่าหลวงพ่อนี่ยทายแม่นมากเรื่องอย่างรู้อนาคตเลยไม่ใช่แค่ทายเย๋ยวเป็นการอย่างรู้อนาคต จริงๆอนาคตของพวกเราก็เหมือนกันนะมันก็ไม่แน่นอนเหมือนกันไม่แน่นอนนี่หมายความว่ายังไงนะก็หมายความว่ามีขึ้นมีลงนะมีดีมีร้ายมีราบรื่นแล้วก็มีขุกขระบางทีอนาคตมันก็ตรงบางทีมันก็หักเลี้ยวนะ อนาคตของทุกคนเนี่ยนะเป็นอย่างนี้แหละแล้วมันยังหมายความว่าอนาคตของเราเนี่ยมันจะไม่เหมือนกับเราวันนี้ตอนนี้เราเป็นอย่างไระนะอนาคตมันก็อาจจะเปลี่ยนแปลงแตกต่างไปจากที่เป็นอยู่ตอนนี้ตอนนี้มีสุขภาพดีมีกลังวังชาอนาคตก็อาจจะ ไม่มีเรื่องไม่มีแรงอ่อ,อนเพลียนะหรือว่าเจ็บป่วยนะตอนนี้พังพร้อมด้วยวัตถุด้วยเงินทองแต่วันหน้าก็อาจจะไร้หรอวันนี้นะมีครอบครัวที่อบอุน่นนะมีคนรักค้อมล้อมแต่วันหน้าก็อาจจะ อาจจะเหลือแค่ตัวคนเดียวก็ได้อันนี้แหละนะ่าคืออนาคตของทุกคนนะอันนี้พอเรารู้อย่างนี้แล้วเนี่ยเราควรจะทำอย่างไรนะเมื่อเรารู้ว่าอนาคตไม่แน่นอนเราก็ต้องตั้งอยู่ในความไม่ประมาทนะไม่ประมาทเดี๋ยวพอถ้าเกิดว่า,ว,าวันนี้ยัง ดีมีสุขภาพแข็งแรงก็ต้องระมัดระวังนะเพราะว่าถ้าเผลอเรอมันก็จะเจ็บป่วยได้เร็วขึ้นหรือว่าเจอโรคภัยไข้เจ็บที่ไม่คาดคิดเวลาจะไปไหนมาไหนก็ระมัดระวัง ถึงแม้ว่าเส้นทางที่เราไปเนี่มันปลอดภัยสะดวกครั้งแล้วครั้งเล่าแต่ครั้งนี้มันอาจจะไม่เหมือนเดิมก็ได้อาจจะเกิดอุบัติเหตุทางอาจจะขาดน้ำมันจะท่วมอ่าต้องไม่ประมาทขับรถด้วยความตั้งใจมีสติไม่ใช่ว่าเส้นทางนี้ฉันผ่านมาเป็นสิบปีแล้วไม่มีอะไรเลย อดีตมันไม่มีอะไรแต่วันนี้มันอาจจะมีก็ได้นะนั้นเมื่อเรารู้ว่าอนาคตไม่แน่นอนต้องตั้งอยู่ในความไม่ประมาทไม่ว่าทําอะไรก็ตามข่าวเดียวกันเนี่ยก็ต้องเตรียมตัวและเตรียมใจเลยเพราะว่าไม่ว่าเราจะระวังยังไงมันก็จะเกิดผิดเกิดพลาดเกิดพลังขึ้นมาหรือเกิดสิ่งที่เราไม่คาดฝันเราก็ต้องเ,อเตรียมตัวไว้ เพื่ออะไรเพื่อบันเทาเหตุร้ายเช่นเจ็บป่วยอ้าวเราก็อย่างน้อยมีเก็บเงินเก็บทองเอาไว้นะเราก็ใช้เงินนั้นช่วยในการรักษาพยาบาลเตรียมตัวเนี้ย่อาเตรียมใจด้วยนะไม่ใช่ว่ามีแต่เงินแต่ว่าไม่ได้เตรียมใจกลายเป็นว่าพอป่วยทีนึงทุกทั้งกายทุกทั้งใจนะบางทีทุกใจยิ่งกว่าทุกกายสิ่งนะอันนี้เราว่างเตรียมตัวเตรียมใจ แล้วขณะเดียวกันเนี่ยเวลาเจอสุขก็ไม่เพลินในสุขเพราะเรารู้ว่าวันหน้า,าจจะทุกข์ก็ได้ขณะเดียกันถ้าวันนี้ทุกข์ก็อย่าไปจมอยู่ในความทุกข์เพราะว่ามันอาจจะดีขึ้นก็ได้ใอ้ความไม่แน่นอนนี่มันไม่ได้หมายถึงแย่อย่างเดียวนะอาจจะหมายถึงดีก็ได้วันนี้แย่พรุ่งนี้จ,จะดีวันนี้หมดนหมองพรุ่งนี้อาจจะสว่างสวัยก็ได้อ่าน,นั้นเนี่ย ย่าไปจมอยู่ในความทุกข์มากและคะนเดยกกันก็รู้จักปล่อยรู้จักวางเ้วยเพราะอะไรอะไรก็ไม่แน่นอนถ้ามันเที่ยงถ้ามันแน่นอนก็ยึดมั่นถือมั่นไปเถอะแต่เพราะมันไม่แน่นอนเพราะมันไม่เที่ยงเนี่ยมันจะเปลี่ยนไปเมื่อไหร่ก็ได้เพราะฉะนั้นถ้าไม่รู้จักปล่อยวางก็ทุกนคนเราเนี่ยนะแค่รู้ว่าอนาคตไม่แน่นอนนี่ก็พอแล้วละ่ะอย่างอื่นนี่มันไม่สําคัญเท่าไหร่ละ แค่รู้อานาคตไม่แน่นอนมันก็ทําให้เกิดการเตรียมตัวเตรียมใจได้นะเพราะฉะนั้นกาทํานายของหลวงพ่อเนี่ยมันใช้ได้กับเราด้วยนะแม้ว่าเราจะไม่ให้ไม่ได้ไปให้หลวงพ่อดูลายมือให้แต่ว่าสิ่งที่ท่านพูดมานี่นี่มันเป็นสิ่งที่เราต้องตระหนักต้องเตือนใจเมื่อเร,รู้อย่างนี้แล้วก็นะปฏิบัติให้ถูกนะอย่างที่ว่ามา ไม่ประมาทระัดระวังรู้จักเตรียมตัวเตรียมใจไว้นะไม่เพลินในสุขไม่จมในทุกนะแล้วก็รู้จักปล่อยรู้จักวางบ้างนะหรือว่ารู้จักปล่อยรู้จักวางสม่ําเสมอมันก็จะทําให้เราสามารถที่จะ,ะ,ะเผชิญกับอนาคตได้นะด้วยใจที่ไม่ถุกแล้วก็เตรียมรับพร อิจิตังปฏิตังตุมหังคอยทาพลที่ด้านปรารถนาและตั้งใจแล้วมีพาะเมวะสมิชาตุจงสำเร็จโดยชาพลันสาเพอุเรนตุสังกปาขอความดำริทั้งพวงจงเต็มที่จันโทปนารโซยาาเมือนพระจันในวันเพนมณีโชติรโซยาาเาเือนแก่มณีอันสว่างสวายควรยินดี สัพีตโยวิวัชันตุผ่านตะไรทักหวงจองบำราบไปสาพพโ,โพวินาสตุรองท้ง่วงของท่านจงหายมาเตพวัน,วนตรายโยอันตรายามีแก่ท่านสุขีติมายุโกภาวท่านจงเป็นผูน้มีความสุขมีอายุยืนดิสานิจาุทาปะตาอินโน ตัมมาวันานิยูวันโหรุขังพลังสีปะการือยูวันนาสุขะพะลาย่อมจะเรื่อยใหญ่บุกอวยปกติวายกราปกติอนนอดมุ่ยใหญ่เป็นนิปาวันุสาะพะมังพะลงอัพถะมุงคนจ่อมมีแก่ท่านปันนุสสะะเทวตาพะราเทวตาต้งปวดยอมรักษาท่าน อาหุตานุหะเวนะด้วยอนุหะแห่งพรามศักเจ้าอาธรรมานุหาเวนะด้วยอนุหะแห่งควาธรรมลาภะสัมภานุหาเวนะด้วยอนุหะแห่งความสงฆ์กาโสติภาวันตุเตโอความสวดีทั้งหลายมีแก่นันตุเมตถ์